สวัสดีครับ ผมต้นรีวิวนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูตัวต่อนะครับ เป็นตัวชาร์จนะครับสำหรับชาร์จแบตในรถยนต์นะครับ คือช่องจุดบุหรี่เนี่ยนะครับ เนี่ยปกตินะ นี่ผมจะต่อกล้องนะครับ นี่คือกล้องหน้ารถนะครับ เนี่ย พอเราเสียบตัวนี้เข้าไปปุ๊บ มันก็จะไม่มีที่ชาร์จแบตแล้วนะครับ ผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มา นี่ เป็นตัวชาร์จแบตนะครับ ก็คือเราจะถอดไอ้ตัวนี้ออกนะ ถอดนี้ออก แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป นี่มีที่วัดโวลต์ด้วยนะครับ ก็เสียบเข้าไป ก็ได้แล้วครับ นี่มันจะมีที่ชาร์จสองรูนะ เนี่ย เพราะปกติแล้วถ้าเกิดเราใส่ตัวกล้องเข้าไปเนี่ย ตัวชาร์จกล้องเข้าไป มันจะไม่มีที่ชาร์จแบตนะครับ ก็จะเกิดปัญหานะครับ ว่าชาร์จแบตไม่ได้นะครับ ก็เลยก็ต้องซื้อตัวนี้มา ชาร์จได้สองรูนะครับ พอดีมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่นี้ ตัวนี้ก็ชาร์จได้นะครับ แต่ว่าผมใช้ชาร์จกล้องหลังนะ มันจะมีกล้องหลังอีกตัวหนึ่งนี่นะ เสียบตรงนี้ นี่ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว อันนี้ใช้ไม่ได้ ก็มาชาร์จตัวนี้แทนนะครับ นี่ผมว่าใช้งานได้ดีมากเลยนะ นี่มีตัววัดโวลต์ด้วย ซื้อมาจาก Lazada นะครับ ประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยสิบห้าบาทนะครับ ค่าส่งก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ บาทนี่แหละ รวมแล้วไม่เกินร้อยห้าสิบนะครับ นี่ใช้ดีมากนะครับ ก็ลองไปหาซื้อก็ได้นะครับ ลอง search ใน Google ก็มีนะครับ ขึ้นมาเต็มเลย เขียนคำว่าที่ชาร์จต่อจุดบุหรี่ หรือว่าที่ต่อจุดบุหรี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ